สวัสดีค่ะแฟนคลับและ FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้แอดจะมาสรุปหวยของวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้วันที่ 22 นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2563 ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ งวดที่แล้วใครโชคดีบ้างคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แตกบนล่างเลยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ ในงวดนี้นะคะ วันที่ 1 ธันวา 2563 เราจะไม่พลาดนะคะ เราจะโชคดีไปกับคนอื่นที่เขาโชคดีที่ผ่านมานะคะ ก่อนอื่นแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่องของแอดด้วยนะคะ ช่องส่องหวย Channel นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ทั้งไปและกลับเลยเนาะส่วนใครที่ยังไม่มีตัวเลขที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ใครที่จะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องรีบซื้อหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะหาซื้อไม่ได้ก่อนที่จะอั้นนะคะ ส่วนตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ อยู่ท้ายๆคลิปแอดจะมีตัวเลขให้นะคะ แอดก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทางช่องไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะ น้องแอดก็จะไปหาซื้อเหมือนกันนะคะ ตัวไหนที่แอดชอบแอดก็จะไปลองเสี่ยงโชคดูนะคะ แอดชอบนะคะ มี 26 มี 67 นะคะ แล้วก็มี 58 นะคะ ที่แอดชอบนะคะ แล้วก็ 47 นะคะ ที่แอดชอบมากๆเลยนะคะ แอดก็จะไปหาเหมือนกันนะคะ จะไปหาเสี่ยงโชคเอาไว้นะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะเลยนะคะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฝนก็ตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ จริงๆแอดไม่ได้หายไปไหนนะคะพอดีแอดยุ่งๆนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แต่ถ้าเกิดแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมนะคะแอดจะมาลงให้แฟนคลับใกล้ๆวันหวยออกนะคะ แต่ตอนนี้แอดก็ให้ไปเท่าที่เห็นนี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ชอบตัวไหนก็เลือกไปได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะเนาะแอดก็ไม่ทราบว่า วันที่ 1นะคะเลขจะออกตัวไหนนะคะ แต่ก็เป็นแนวทางสำหรับช่องของแอดนะคะ หวยเข้าทุกงวดเลยนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะแอดอยากจะให้แฟนคลับและ FC ของแอดนะคะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ แอดก็คิดถึงแฟนคลับและ FC ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแอดนะคะ โทรเข้ามากันเยอะเลยนะคะ บอกว่าลงคลิปหรือยังนะคะแอดก็ยุ่งๆไม่ค่อยได้ลงวันนี้เป็นโอกาสที่เหมาะเลยนะคะแอดก็เลยมาลงคลิปให้กับแฟนคลับและ FC นะคะแอดก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้แฟนคลับและ FC นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของแอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆ เด็ดๆ ให้กับแฟนคลับและ FC ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ